สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ งานบางกอก International Motor Show 2022 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ และแน่นอนเลยว่าผมก็จะขอพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนครับ มาชมยอดจองรถมอเตอร์ไซค์ในงานนี้กันว่า แต่ละแบรนด์มียอดจองทั้งหมดกี่คันกันบ้างครับสำหรับงาน Motor Show ซึ่งในปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 43 โดยมีกำหนดการเริ่มต้นครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 3 เมษายน ทางบริษัทกรังปีอินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้บอกครับว่ามียอดจองรถทั้งสิ้นนะครับในงานเนี่ย 33,936 คัน อันนี้คือรวมทั้งรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ครับ โดยตัวเลขตรงนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาเนี่ย 13.6% ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมจะขอโฟกัสเข้ามาที่การจัดอันดับยอดจองของรถมอเตอร์ไซค์ภายในงานนี้เท่านั้น ซึ่งตัวเลขยอดจองครับจะมีการจัดอันดับทั้งหมด 5 แบรนด์เท่านั้นครับ 2 แบรนด์จะไม่ได้มีการส่งยอดเข้ามานั่นก็คือทางไทย Honda Manufacturing แล้วก็บริษัท Motore Italiano ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายรถดูคาติในประเทศไทย ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลบางประการนะครับที่ 2 ค่ายนี้ไม่ได้ส่งยอดให้กับทางผู้จัด เอาเป็นว่าถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เลยครับ ก็คือทาง Suzuki กวาดยอดจองไปทั้งงานครับ 182 คันด้วยกัน แล้วก็อันดับที่ 4 ก็คือทาง Royal Enfield กับตัวเลข 193 คัน อันดับที่ 3 ครับ Kawasaki มียอดจองรวมทั้งสิ้น 252 คัน ขยับขึ้นมาครับ อันดับที่ 2 คือทาง Harley Davidson มียอดจองอยู่ที่ 305 คัน และปิดท้ายกันที่อันดับที่ 1 ครับ ก็คือทาง Yamaha ที่จะมียอดจองรวมทั้งสิ้นครับ 939 คัน ซึ่งยอดตัวเลข 939 คันจะเป็นยอดรวมของตัว Standard Bike ก็คือรถทั่วๆไปครับ รวมถึงรถ Big Bike จะไม่นับรวมในส่วนของ Yamaha Marine แล้วก็ Yamaha Golf Car อีกจำนวน 9 คัน นอกจากนี้เลยนะครับ ก็จะมียอดจองของตัว All New R15 ผ่านระบบออนไลน์อีกประมาณ 100 คันครับ ที่ได้ในส่วนของโปรโมชั่นไป ตั้งแต่ที่ให้จองออนไลน์ได้ในวันที่ 23 มีนาคม ภายในเวลาเพียง 8 นาทีเท่านั้นครับ ก็ครบโควต้า 100 คัน ดังนั้นของทาง Yamaha ครับ ถ้าเกิดนับรวมทั้งหมดเลยเนี่ย เขาจะกวาดยอดจองรวมทั้งสิ้นในบูธนะครับ คือ 1,048 คันด้วยกัน โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วกับการพาชมยอดจองมอเตอร์ไซค์ภายในงานนี้ และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ ที่ Channel YouTube นี้ อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival รบกวนเข้าไปกดไลค์ฮะ แล้วก็ติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival แล้วก็ทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ